ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน หยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้ถึงเราละไม่ได้ถึงเราหยุดไม่ได้เด็ดขาดเราก็ หยุดขณะที่เรานั่งอยู่นี้แหละหลวงพ่อเป็นแค่เพียงผู้ชี้ผู้แนะอุบาย ในการทำความเข้าใจการสร้างสติหรือว่าการเจริญสติ ต้องปักลงอยู่ที่กายของเราเสียก่อนอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกอันนี้เขาเรียกว่ารู้กาย ความรู้สึกไม่ชัดเจน เราก็พยายาม ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆอย่าไปบังคับลมหายใจเพียงแค่เรื่องการหายใจเราก็พยายามหายใจให้เป็นธรรมชาติที่สุด การสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆให้ต่อเนื่องถ้าความรู้สึกพลั้งเผลอเราก็เริ่มขึ้นมาใหม่ ความรู้สึกพลั้งเผลอเราก็เริ่มขึ้นมาใหม่อย่าไปเกียจคร้าน ทั้งที่ใจของเราก็เป็นบุญอยู่นั่นแหละ ใจของเรายังคิดยังปรุงยังแต่งยังเกิดอาจจะเกิดอยู่ในบุญในกุศลฝักใฝ่ในบุญ ถ้าเขายังเกิดยังปรุงยังแต่งอยู่เขาก็ไม่สงบ ถ้ามีความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งเขาอยู่เขาก็ยังหลงอยู่ เขาหลงอยู่อย่าง ละเอียดมากเลยทีเดียว เราต้องมาสร้างความรู้ตัว แล้วก็รู้ให้ต่อเนื่อง การรู้ที่ต่อเนื่องเขาเรียกว่าสัมปชัญญะ ถ้าเรารู้ให้ต่อเนื่องลึกๆลงไปแล้วก็จะรู้ลักษณะของใจที่ปกติใจที่ไม่เกิด รู้ลักษณะของความคิดที่ผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจรู้การเคลื่อนไหวของใจ ว่าเขาก่อตัวอย่างไรเขาเกิดอย่างไรเรารู้ไม่ทันต้นเหตุเราก็รู้จักดับรู้จักควบคุมรู้จักหมั่นพร่ำสอนใจของเรา คงจะมีสักวันหนึ่ง เราสังเกตเห็นใจคลายออกจากความคิด ถ้าเราเจริญสติไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าเราจะไปรีบไปเร่งว่าต้องเอาให้ได้ต้องทำให้ได้ เราก็ต้องพยายามทำไปเรื่อยๆอย่าไปเกียจคร้าน ใจเกิดกิเลสเราก็รู้จักดับรู้จักหยุด ทำในสิ่งตรงกันข้ามของเขาใจเกิดความอยากเราก็ดับความอยากด้วยการเอาออกด้วยการให้ ใจเกิดความโกรธเราก็พยายามดับความโกรธให้ได้เสียก่อน เราดับความโกรธจากเขาเริ่มเกิด หรือว่าแสดงออกมาทางกายทางวาจาเราก็ต้องพยายามดับภายในไม่ได้ก็ไม่ให้ออกทางกายทางวาจาถ้าจะออกทางวาจาเราก็ใช้ปัญญาหลบหลีก รู้จักแก้ไขรู้จักปรับปรุง แล้วก็ให้อภัยทานมองโลกในทางที่ดีไม่ต้องไปกังวลว่าจะเสียเปรียบกิเลสคนโน้นไม่ต้องไปกังวลว่าจะเสียเปรียบกิเลสคนนี้เราทำหน้าที่ของเราให้ดีเราแก้ไขด้วยสติด้วยปัญญาของเราให้ดีแล้วก็รู้จักให้อภัย ทำไมใจของเราถึงเกิดทำไมใจของเราถึงหลง เราต้องเจริญสติของเราให้เข้มแข็งให้ต่อเนื่อง มองให้เห็นเหตุเห็นผล ตามดูรู้ทุกเรื่อง ใจของเราคลายออกรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง จนเขามองเห็นความเป็นจริงจนเขารู้รับรู้ความเป็นจริงเขาถึงจะยอมปล่อยยอมวางได้ ทีนี้การดับการละไม่มีใจก็เกิดอยู่งั้นแหละทั้งที่รู้รู้ มันก็เกิดถ้าเขาไม่หลงเขาไม่เกิด เรามาดับความเกิดตั้งแต่เขาก่อตัวก็จะถึงจุด ที่เขาอยู่คือความว่างความบริสุทธิ์คือฐานของใจ เราก็ต้องพยายามนะอย่าพากันปล่อยวันเวลาทิ้งทั้งพระทั้งโยมทั้งชีทั้งฆราวาส พวกเรามีบุญแล้วแหละถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์อย่าไปปิดกั้นตัวเราเองว่าไม่มีโอกาสคนมีโอกาสมากก็มีคนมีโอกาสน้อยก็มีคนที่สร้างบุญบารมีมาดีตั้งแต่อดีตปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้ดีก็จะส่งผลถึงอนาคตทำไมเราถึงลำบากบางครั้งบางคราวลำบากทั้งสมมุติลำบากทั้งวิมุตติเพราะว่าเราสร้างอานิสงส์มายังไม่เต็ม เราก็ต้องมาสร้างมาสานต่อให้เต็มเปี่ยมจิตที่ไม่มีความทะเยอทะยานอยากจิตที่ไม่มีความหิวโหย จิตที่ไม่เกิด เขาก็มีตั้งแต่ความเต็มความอิ่มความปิติความสุขแต่เวลานี้บางครั้งบางคราวเขายังเกิดอยู่เราต้องมาดับความเกิด ถ้าไม่อยากจะเกิดเราก็ต้องดับความเกิดของจิตให้ได้ดับความเกิดของวิญญาณให้ได้การได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่ก็ได้เกิดมาในภพของมนุษย์เรามาทำความเข้าใจกับเขาเสีย ถึงวาระเวลาเขาก็ต้องได้แตกได้ดับเพราะว่าเป็นกฎของไตรลักษณ์กฎของความเป็นจริงกฎของอนิจจังถึงวาระเวลาเขาก็ต้องแตกต้องดับไม่อยากจะแตกดับไม่อยากจะไปก็ต้องได้ไปถ้าถึงเวลาถ้าไม่ถึงเวลาเราก็อยากจะไปก็ไม่ได้ไปขณะที่ยังมีลมหายใจยังมีกำลังอยู่พยายามสร้างบุญสร้างบารมีให้ ใจของเรามีตั้งแต่ความสุขก็จะได้ไม่เสียทีเสียเที่ยวที่ได้เกิดมาเอาสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนกันนะ ทำใจให้ว่างสมองให้โล่งกายให้โปร่ง มีความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเราให้ชัดเจนกัน ไหว้พระพร้อมๆกันของไปสานต่อนะ